สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 เมษายน ถึง 21 พฤษภาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้นะคะ เรามาดูกันว่าในโหราศาสตร์ตะวันตกในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศี พฤษภจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้นะ หลายๆดาวนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภ จริงๆก็ของทุกๆราศีนะคะ มันเริ่มกลับมาเดินเป็นปกติแล้วจากที่ดาวพุธเคยเดินถอยหลัง ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง อย่างนี้นะ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมีอะไรที่ติดขัด เอกสารผิดพลาด การเจรจาผิดพลาด ความเข้าใจผิดกันนะคะ ก็จะเริ่มคลี่คลายไปมากขึ้นนะ ก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ก็ยังมีการติดขัดเหมือนเดิมนะ การที่เขาเริ่มกลับมาเดินหน้าเนี่ย ก็เพื่อที่จะให้เราเริ่มแก้ไขในหลาย ๆ อย่างที่คุณเคยทำแล้วมันผิดพลาดไปนะคะ แล้วก็ถอยหลังเพื่อที่จะทำให้คุณได้กลับมาย้อนใหม่อีกครั้งหนึ่ง รีพีท คือเหมือนกับพอเดินถอยหลังมันก็จะต้องเดินกลับไปข้างหน้าเหมือนคุณถอยหลังกลับไป แล้วคุณก็ต้องเดินหน้ามันก็จะกลับมาซ้ำที่เดิมเนาะ พอเขาเริ่มมาเดินหน้าปุ๊บ คุณก็ต้องเริ่มกลับมาแก้ไขสิ่งผิดพลาดที่คุณเคยทำไปนะคะ ให้มันถูกต้อง เนาะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังมีดาว ที่เดินถอยหลังอยู่ ซึ่งก็คือดาวเนปจูนและดาวยูเรนัส นั่นเอง เลยทำให้ มันก็จะยังมีเรื่องที่ทำให้คุณน่ะวุ่นวายหน่อยนะคะ คือดาวยูเรนัสตอนนี้ ลอยอยู่ที่ลัคนาราศีพฤษภ ก็จะทำให้ผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ใน ช่วงนี้ คือยูเรนัสเขาจะอยู่ประมาณ 7 ปีครึ่ง ประมาณนี้นะคะ เดินเดินถอยถอยเดินเดินถอยถอยอะเนาะประมาณนี้ คุณก็จะมีเรื่องราวให้แบบ เรียกว่าอะไร มีอะไรให้ตื่นเต้นเสมอ และยิ่งตอนนี้อยู่ที่ 13 องศาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็จะส่งผลบวกลบ 1 องศาของชาวลัคนาราศีพฤษภด้วย ก็ต้องดูว่า โดนกับดาวอะไรบ้างนะคะ ก็เขาก็จะทำพาเรื่องราวเหล่านั้นมาด้วย คราวนี้ดาวยูเรนัสเนี่ยเขามาจากในเรื่องการงานผู้ใหญ่ ในบ้านนะคะ ของคุณพ่อแบบนี้นะ การออกไปสู่ภายนอกสังคมภายนอกของคุณเนี่ย ก็ จะเกิดเรื่องอะไรที่แบบ ไม่คาดฝันกับคุณเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ตัวคุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะ อะไรที่เคย ดีอยู่อาจจะแย่ได้และคุณอาจจะแบบว่าเคยมีสังคมน้อยก็จะมีสังคมมากขึ้นแต่ถ้ามีสังคมมากขึ้นอยู่ดีๆคุณก็จะแบบสังคมหายไปเลยอะไรแบบนี้เปลี่ยนตัวเองเป็นอีกคนนึงไปเลยด้วยเช่นกันนะคะ เนปจูนลอยอยู่ในเรือน11ของคุณนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนฝูง เพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายอย่างนี้นะคะที่แบบว่า ไม่ใช่แบบเป็นพี่น้องนะเป็นแบบเพื่อนฝูงที่แบบทำงานเพื่อนฝูงภายนอกนอกจากตัวเองไปอ่ะก็ไม่ได้แบบ เรียกว่าอะไรไม่ค่อยสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ดีมากนักนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้ ก็ต้องระวังเพราะว่าเพื่อนๆของคุณที่คุณคิดว่าดีเขาอาจจะไม่ดีอย่างที่คุณคิด หรือ เขาไม่ดีเขาอาจจะดีกว่าที่คุณคิดก็ได้นะคะคุณจะเห็นเพื่อนแบบ สังคมแบบว่า เหมือนเป็นภาพลวงตาคุณอาจจะเชื่อว่าสังคมดีแบบนั้นสังคมที่คุณอยู่ดีแบบนี้แต่ในความเป็นจริงพอดาวเนปจูนเขาไปอะค่ะคุณจะ เห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ดี อย่างที่คุณคิดนะดังนั้นแล้วก็ขอให้ทำอะไรก็ยึดหลักอยู่บนโลกของความเป็นจริงให้มากๆนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภ เนาะอะไรที่จะต้องเปลี่ยนคุณก็ต้องเปลี่ยนอะไรที่คุณต้องปรับคุณก็ต้องปรับ ทุกอย่างมันไม่มีอะไรแน่นอนเหมือนดาวยูเรนัสนะคะบางคนน่ะพฤษภอะคุณโดนมาแล้วจากที่คุณเคยมีทุกอย่างปัญหาทุกอย่างดูดีทุกอย่างดูไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วอยู่ดีๆก็ยูเรนัสเข้ามาปุ๊บปิ้งวับปึ๊บหายไปเลยเกิดปุบปับ น้ำท่วมกระทันหันรถเสียกระทันหันอยู่ดีๆมีเรื่องจ่ายเงินกระทันหันแบบเนี้ย เนี่ยคืออิทธิพลของยูเรนัสทำให้เงินคุณไม่เหลือทำให้ของคุณเสียของคุณ ถูกขโมยของคุณพังได้แบบนี้นะคะส่วนใครที่ไม่มีก็อยู่ดีๆก็มีเงินเข้ามาก็ได้เช่นกันเนาะดังนั้นก็ขอให้รับมือยูเรนัสของคุณให้ดีนะคะถึงช่วงเวลาที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ต้องปรับนะจ๊ะอย่ายึดติดนะคะ อ่ะเรามาดูกันว่า ในเดือนนี้ไพ่ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภ ในเดือนพฤศจิกายนนี้บ้างนะคะในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีไพ่ Major Arcana มาค่อนข้างเยอะเลยนะมีตั้ง4ใบนะคะ1 Empress นะคะ2 Death 3 The Fool และ4 High Priestess นะคะ ก็จะเป็นไพ่ที่บอกได้เลยว่าในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีเมษคุณจะมีเรื่องราวอะไรให้คุณ transform ตัวเองนะ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เหมือนไพ่ Death ใบนี้เลยนะคะ เข้ามาอย่างชัดเจนนะคะการงานของคุณคุณก็จะอยู่ดีๆจากที่เคยแบบ ทำแบบนี้มาก่อนอยู่ดีๆก็ทำไม่ได้ ต้องเปลี่ยน ต้องปรับต้องทำตัวเองให้แบบ มีความ active มากกว่านี้พัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ เนาะ ปรับตัวเองให้มากกว่านี้นะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ที่ทำมาฉันยังทำไม่ดีพอหรอทำไมถึงจะต้องมาว่าฉัน ทำไมถึงจะต้อง มาด้อยค่าผลงานฉันจริงๆเขาไม่ใช่ค่ะคือเขาต้องการให้คุณแบบว่า พัฒนาเรียนรู้ตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะจริงๆแล้วคุณน่ะมีความ เก่งมีความแกร่งมีความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณที่ดีอยู่แล้วนะ ดีอยู่แล้วแต่พอมันเป็นแบบเดิมนานๆนะมันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยน มันก็ต้องเปลี่ยนนะเหมือนกับคุณทำอะไรมานานๆแล้วคุณก็จะต้องแบบรดน้ำมันลงไปอย่างเงี้ยนะคะ เป็นหกเหรียญที่รดน้ำลงไปเห็นต้นไม้ข้างล่างไหมคะมันก็ต้องรอวันเติบโตเนาะอันนี้คือที่เขาให้คุณทำเพื่อที่ในเรื่องงานเพื่อที่จะทำให้คุณน่ะ เติบโตขึ้น นะคะ จากเมล็ดเล็กๆต้นเล็กๆต้นกล้าเล็กๆให้โตขึ้นมางอกงามเป็นสิ่งที่แบบ โตแล้วยั่งยืนออกดอกออกผลได้มากขึ้นนะคะสามารถไปต่อยอดในเรื่องอื่นๆได้ด้วยเนาะแต่ถามว่าคุณอยากทำไหมบอกได้เลยว่า คุณไม่อยากทำนะคะคุณรู้สึกว่าที่คุณทำอยู่มันก็ดีอยู่แล้ว มันก็ต้องระวังว่าเผลอๆคุณอาจจะแบบ มีงานอยู่ดีๆก็ถูกไล่ออกได้ด้วยเช่นกันนะดังนั้นแล้วพฤษภคุณปรับตัวเองให้ทันตามยุคตามสมัยนะคะอย่าดื้อเนาะอย่าใจร้อนนะคะอย่าเอาแต่ใจ อย่าใจร้อนอย่าเอาแต่ใจอย่ารู้สึกว่าทุกอย่างอะไรมันก็ ไม่เป็นไปตามที่คิดหงุดหงิดไปหมด นะ ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนนะคะเดือนนี้บอกได้เลยถ้าคุณไม่เปลี่ยนนะ อย่างที่บอกผลของดาวยูเรนัส ทำงานเลยนะคะเนี่ยอย่าดื้อดื้อ ดื้อใจร้อนนะคะเดือนนี้บอกได้เลยเรื่องงานเรื่องอะไรคุณจะใจร้อนมากๆด้วยเพราะฉะนั้น มีขอบเขตตัวเองให้ดีๆนะคะงานของคุณจะมาเยอะมาเหนื่อยมาหนัก เขาอยากให้คุณออกแบบอย่างนึงคุณไปทำอีกอย่างนึงแบบเนี้ย คุณทำเขาสั่งอย่างคุณสั่งอย่างเนี้ย คือเจ้านายคุณเขาก็จะแบบไม่ค่อยพอใจคุณนะ ลูกน้องบริวารก็ยังช่วยเหลือคุณได้เต็มที่นะคะก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันจะเพื่อนร่วมงานก็ยังดีกับคุณอยู่นะ แต่ทุกอย่างเขาก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ตลอดเวลานะคะในเรื่องงานระวัง ความไม่รอบคอบ ของคุณจะทำให้เกิดการผิดพลาดได้ด้วยนะระวังอย่างที่บอกเตือนไปแต่แรกนะคะว่าความใจร้อนนะความใจร้อน หากคุณเป็นงานออกไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นะคะเป็นงานที่ เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนี้บรรเจิด เติบโตได้มากเลยนะคะก็ขอให้ใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะ เรามาต่อกันที่การเงินในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะบอกได้เลยว่าเดือนนี้ของคุณนะเงินดี เพราะว่าคุณน่ะหาเอาไว้เยอะมากเลยนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภ จากในอดีตคุณมีเงินเก็บเอาไว้เยอะนะคะแต่ถึงแม้เงินคุณจะดีนะ แต่ว่าคุณก็มีรายจ่ายของคุณ ที่คุณสร้างเอาไว้ในอดีตค่อนข้างที่จะเยอะมากเหมือนกัน นะคะ ดังนั้นแล้วนะ เนี่ยเห็นไหม คุณสร้างไว้แล้วมันกำลังงอกขึ้นมานะคะ ดังนั้นแล้วนะ เดือนนี้นะคะ ในเรื่องการเงินของคุณนะ พยายามอารมณ์ให้ดีเข้าไว้นะคะ เพราะไม่งั้นแล้วคุณจะช็อปตามใจตัวเองเยอะมาก ซื้อของตามใจตัวเองมากๆนะคะ ในเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรแบบนี้นะ แล้วตัวคุณน่ะรู้สึกว่าเงินคุณไม่มีวันหมดหรอก ซื้อเข้ามาอีก รองเท้า นะคะ เสื้อผ้าอย่างเงี้ย ของที่คุณชอบของที่คุณรักอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อตามใจตัวเองอ่ะ บางทีก็ซื้อระบายความเครียดจากเรื่องงานเรื่องอื่นๆรอบข้างความสัมพันธ์ของคนรอบข้างด้วยอย่างเงี้ย ก็ยิ่งทำให้ คุณใช้เงินเพื่อระบายอารมณ์เยอะขึ้นนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ อะไรก็ตามแต่ยังไงก็ขอให้ระวังในเรื่องการใช้เงินตรงนี้ให้ดีนะคะ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย แทนที่มันจะเป็นหนี้ระยะสั้นมันจะกลายเป็นหนี้ระยะยาวได้นะ จากคุณ เคยมีคุณก็จะหมดแบบเดทได้ด้วยเหมือนกันนะ ก็ขอให้แบบ ระมัดระวังนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ ขอโทษค่ะพฤษภก็จะช่วยให้คุณเก็บเงินได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วในเดือนนี้เงินของคุณดีมากๆนะ เพราะคุณก็มี10เหรียญด้วยนะคะทำเกี่ยวกับ งานของสวยของงามเสื้อผ้าผู้หญิงการติดต่อเจรจาสื่อสารช่วยเหลือคนอื่น งานเที่ยวเล่นงานแบบแก้ปัญหาเฉพาะด้านของคุณอย่างเงี้ย ทำได้หมดเลยนะคะ ในเดือนนี้เงินของคุณจะดี ถ้าคุณตั้งจิตดี เงินคุณจะเข้ามาแบบไหลมาเทมานะ แต่ถ้าเกิดคุณแบบ อารมณ์ไม่ดีหัวฟัดหัวเหวี่ยงปุ๊บแทนที่เงินจะเข้ามานะคะ บอกได้เลยว่ามันกลายเป็นออกไปหมดเลยนะจ๊ะ ฉะนั้นแล้วในการเงินของเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างที่จะดีมากมาย ดีเยอะมากๆนะ แต่มันก็อาจจะมีแบบได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยเช่นกันนะคะ อ่ะ เราก็มาต่อกันที่ ความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ บอกได้ว่าในเดือนนี้นะ คุณจะเริ่ม ปล่อยวางนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วคุณก็จะตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าคุณจะเอายังไงในเรื่องความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อไปนะคะ จะจบเลย หรือ จะพร้อมที่จะเปลี่ยนและเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าคนคนนี้คุณก็ค่อนข้างที่จะศึกษาดูใจมานานแล้ว ตอนนี้คุณก็เลยแบบ เอาวะฉันไม่เอาละฉันอึดอัดฉันอยากจะเปลี่ยนฉัน ไม่อยากแบบอยู่ในสภาพแบบไม่ชัดเจนอย่างนี้มานาน มันอยู่ในลักษณะเหมือนเป็นรักสามเศร้าเราสามคนด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วก็ถ้าคุณไม่อยากเจ็บไม่อยากอึดอัด คุณก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ ว่าคุณจะเอายังไงต่อ คุณจะเลือกเดินหน้าต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ หรือคุณจะจบเลยได้ทั้งคู่นะคะ ชัดเจนเลยทีเดียวแล้วคุณจะรู้สึกอึดอัดไม่อึดอัดแล้วก็สบายใจมากขึ้นนะคะส่วนคนโสดในเดือนนี้นะคุณยังไม่พร้อมที่จะรับใครเข้ามาใหม่นะชาวลัคนาราศีพฤษภเพราะว่าคุณยังมีบาดแผลเก่าจากความรักครั้งเก่าของคุณที่ทำให้คุณลืมไม่ได้อยู่นะคะคุณยังยึดติดกับเขาอยู่นะ ถึงแม้ว่า คุณจะรู้ว่าเขาไปมีคนใหม่แล้วมีชีวิตที่ดีแล้วเขาไม่กลับมาหาคุณแล้วหรือยังไงก็ตามคุณก็ยังปล่อยวางไม่ได้นะคะยังมีความยึดมั่นถือมั่นกับตัวเขาอยู่นะ ก็เลยทำให้แบบ ถึงจะเปิดใจคุยนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นแต่คุณก็ยังไม่พร้อมที่จะ ให้เขาแบบเต็มร้อยหรือจริงจังมากมายนะคะแค่ศึกษาเฉยๆเท่านั้นเองเนาะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ บอกได้ว่าในเดือนนี้นะ คุณจะมีความสุขมากๆนะคะแต่ก็อาจจะมีปัญหาปากเสียงกันด้วยนะ ระวังนะถ้าใครที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะ คุณไปเล่นสนุก หรือว่า แอบไปกิ๊กกักกับใครอ่ะ มีโอกาสนะคะที่คุณจะท้อง หรือจะมีลูกกลับมาได้โดยที่ไม่รู้ตัวนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะดังนั้นแล้วป้องกันให้ดีๆนะคะ ลืมบอกไปว่าทุกความสัมพันธ์เลยนะถ้าคุณเผลออะแล้วคุณไม่ป้องกันน่ะ คุณได้เด็กน้อยกลับมาเลยนะคะ อยู่ดีๆก็อ้าว มีลูกเฉยแบบนี้ โดยที่คุณยังไม่พร้อม นะ ดังนั้นก็ ขอให้ รักสนุกแล้วป้องกันให้ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่อย่างที่บอกนะคะ คุณมีโอกาสมีบุตร ถ้าคุณคิดอยากจะมีบุตรนะคะคุณจะได้บุตรนะลองไปทำบุญนะคะเกี่ยวกับ เด็ก โรงพยาบาลเด็กหรือว่า เด็กที่แบบ พิการเด็กด้อยโอกาสเด็กแบบ เรียกว่าอะไรอะ มา กำพร้าก็ได้นะคะจะช่วยให้ เสริมเรื่องนี้ได้มากขึ้นนะคะหากใครที่กำลังมีบุตรอยู่ในเดือนนี้พยายามระวังเรื่องการเดินเหิน นะคะเพราะว่ามันจะทำให้คุณเกิดโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุแล้วมีผลกับเด็กในท้องได้เนาะ ความรักก็อย่างที่บอกนะคะอาจจะมีปากเสียงกันบ้างนะชาวลัคนาราศีพฤษภแต่คุณ จะก้าวข้ามผ่านไปได้นะคะแต่ถ้าเกิดใครมีปัญหากันอยู่ในเรื่องความสัมพันธ์และคุณคิดที่จะจบ นะเดือนนี้ พฤศจิกายนนี้บอกได้เลยว่าจะจบอย่างที่คุณตั้งใจ นะคะจบในที่นี้ ถ้าคุณจะเลิกขาดเลยคุณก็ทำได้ถ้าคุณยังไม่อยากเลิกขาด เรื่องนี้มันจะจบด้วยความเข้าใจที่มันตรงกันแล้วก็ มีเรื่องที่ทำข้อตกลงกันด้วยดีแล้วมันจะผ่านไปนะคะแล้วก็จะปล่อยมันเป็นอดีตแล้วเริ่มใหม่ทุกอย่างนะเหมือนไพ่เดทตัวนี้นะคะบางอย่างอะเลี่ยงไม่ได้นะคะก็ คือวัฏจักรของชีวิต ถ้าคุณจะต้องสูญเสียไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรการงานการเงินสุขภาพหรือความรัก มันก็คือวัฏจักรของธรรมชาติที่ไม่มีใครหลีกหนีได้พ้น ก็ขอให้ทำใจให้ดีนะคะในเรื่องสุขภาพนะ เดือนนี้ ระวังเรื่องเกี่ยวกับหัวใจนะคะน้ำตาลเบาหวาน ความดันนะคะอีกอย่างก็คือความเครียดของคุณนะระวังเกิดการผ่าตัดด้วยนะคะ จนทำให้คุณสูญเสียอะไรบางอย่างในร่างกายไปนะคะก็ลองปล่อยปลาหน้าเขียงดูนะ จะช่วยได้นะคะหรือจัดของ ทิ้งของอะไรที่แบบ ไม่มีประโยชน์รกๆคนที่ไม่ดีในชีวิตตัดทิ้งออกไปแบบนี้ก็จะช่วยส่งเสริมเรื่องสุขภาพได้เหมือนกันนะคะในเรื่องสุขภาพในที่นี้ก็คือสุขภาพจิตของคุณที่แทนที่คุณจะมานั่งเป็นพิษดีท็อก toxic ต่อไปอย่างเงี้ยคุณก็ดีท็อกมันออกไปเลยตัดออกไปเลยนะคะอ่ะเรามาดูกันว่านางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนพฤศจิกายนนี้มากนะคะไพ่ Saint Angel and Oracle Card นะคะต้องการบอกอะไร นี่เห็นไหมคะขอให้แบบว่ามุ่งมั่น ตั้งใจในการที่จะจัดการ ทุกอย่างอย่างแน่วแน่นะคะแล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะ ขอให้มีศรัทธานะคะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหรือเรื่องราวอะไรนะคะขอให้มีความศรัทธามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วคุณจะผ่านไปได้ ดีนะคะคำถามอะไรที่คุณติดอยู่นะคุณอยากรู้เรื่องอะไรจริงๆอ่ะคุณเจอมันแล้วนะคะคุณเจอมันแล้วนะ ลองดูให้ดีๆลองดูให้รอบคอบนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคำตอบที่คุณหาอยู่จริงๆคุณเจอมันตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ อ่ะ เรามาถามว่า ความรัก Romance Angel ต้องการแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายนนี้บ้างนะคะ ออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดนะคะอย่ารู้สึกว่าทรมานตัวเองนะคะ ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันอึดอัดมากไม่ใช่ ก็ปล่อยเขาออกไปปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะแล้วก็จะทำให้คุณมีความสุขได้มากขึ้นนะคะ ให้อภัยและก็เรียนรู้จากเรื่องราวที่ผิดพลาดในอดีตนะเห็นไหมอย่างที่บอกว่าคุณยังยึดติดอยู่ในเรื่องราวอดีตนะคะ ก็ไม่ว่าคนรักของคุณหรือว่าอดีตความรักของคุณจะเป็นยังไงหรือความรักตอนนี้ของคุณเป็นยังไงก็ตามนะคะก็ให้อภัยซะถ้าคุณยังอยากที่จะเดินหน้าต่อไปแล้วก็เรียนรู้เอามาปรับปรุงเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะให้มันถูกต้องแล้วคุณจะเจอคนที่ดีเข้ามานะคะ ว้า ว้าว romantic feeling นะคะ romantic feeling เลยนะ ใครที่คิดที่จะแต่งงาน ใครที่แบบเพิ่งจะจีบกันหรือเจอคนคนนี้แล้วรู้สึกว่าใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า บอกได้เลยว่าใช่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่หวานละมุนละไมหอมหวน เพราะฉะนั้นแล้วก็เก็บรักษาเอาไว้ให้ดีนะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีความสุขมากๆนะคะ เปิดประเทศก็ขอให้รอดพ้นจากโควิด เราจะรอดพ้นจากโควิดไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ